ก็มี นักกีฬาอยู่หลายฮีทด้วยกันนะคะสำหรับการแข่งขันกรรเชียงนะคะเพราะระยะทางเป็นระยะ
ค่ะ
sprint นะคะน้องๆสามารถลงแข่งขันได้หลายรุ่นอายุค่ะมาต่อกันที่ฮีทที่สามค่ะ นักกีฬาออกตัวไปแล้วนะคะแปดเลนเต็มนะคะก็ลู่ที่หนึ่งเป็นธัญวีสิริรพรค่ะจากเซนต์แอนดรูลู่ที่สองปิยธิดากจาธนดลจากชูสวิมคลับลู่ที่สามอริสรารุจิโรมาจากสตาร์สวิมลู่ที่สี่ลภัสราทวราจากเสตลู่ที่ห้าจากสรันทรสุกะรงค้าจากราชนาวีโรงเรียนนายเรือค่ะลู่ที่หก วรารีก้อนจำปาจากลิงตันแล้วก็ลู่ที่เจ็ดพรนาคินพักสอนจากบีคอนเฮาส์รังสิตค่ะแล้วก็ลู่ที่แปดค่ะสุชยาวงเรือนนานาชาติตากสินนะคะซึ่งนักกีฬาตอนนี้นะคะที่นำอยู่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นนักกีฬาในลู่ที่เจ็ดนะคะเป็นพรนาคินพักสอนค่ะไม่กลับตัวไปแล้วค่ะนักกีฬาในลู่ที่สองนะคะเป็นปิยธิดากาจโมกัทนาดลนะคะที่กลับตัวได้ก่อนนะคะในช่วงห้าสิบเมตรแรกนะคะเข้าสู่ช่วงหนึ่งร้อยเมตรแรกนะคะก็ช่วงแรกๆร้อยเมตรแรกนักกีฬาก็ยังไม่ค่อย speed sprint เท่าไหร่ค่ะมาเข้าสู่ร้อยเมตรสุดท้ายแล้วถึงจะเริ่มที่จะ sprint กันยิ่งถ้าเกิดว่านักกีฬาทำระยะห่างได้พอสมควรเนี่ยก็จะไม่ค่อย sprint นะคะก็จะแค่ว่ายประคองตัวแต่ถ้ามันสูสีกันมากนะคะเราก็จะได้เห็นการ sprint จากนักกีฬานะคะซึ่งการแข่งขันว่ายน้ำเนี่ยจะมีสามระยะด้วยกันระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะคะระยะสั้นก็จะอยู่ที่ห้าร้อย อ่า ห้าสิบเมตรหนึ่งร้อยเมตรนะคะระยะกลางจะเป็นสองร้อยกับสี่ร้อยแล้วก็ระยะไกลจะเป็นแปดร้อยแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะก็ถือเป็นระยะการแข่งขันซึ่งน้องๆนะคะในรุ่นอายุต่างๆก็จะถูกจำกัดอีเวนท์ที่ลงเช่นกันค่ะถ้ารุ่นอายุ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะก็ เป็นบางท่าถ้าพวกกรรเชียงผีเสื้อกบจะไม่ได้รับอนุญาตให้ลงการแข่งขันในรายการที่เป็นสองร้อยเมตรนะคะแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นอายุ แต่ถ้าเป็นฟรีสไตล์สามารถลงแข่งขันได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีข้อจำกัดหลายๆอย่างสำหรับการแข่งขันของน้องๆในรุ่นยุวชนหรือว่าเด็กๆนะคะตอนนี้ผ่านไปหนึ่งร้อยเมตรแรกแล้วก็ยังเป็นนักกีฬาในลู่ที่สองค่ะน้องปิยธิดานะคะใช้เวลาไปหนึ่งนาที สามสิบจุดหกศูนย์ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่านำห่างเลยทีเดียวนะคะก็มาดูเวลาแปะเส้นชัยเลยนะคะว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเข้าเส้นชัยนะคะ ก็ ตอนนี้ที่กล้องนะคะเราจะจับแค่น้องปิยธิดาคนเดียวนะคะ เราก็เลยยังไม่เห็นว่าคนอื่นๆ ห่างกันแค่ไหนนะคะแต่ว่าน่าจะห่างในพอสมควร
ห่างอยู่ค่ะเพราะว่าเหมือนจะยังไม่ได้แตะจุดกลับตัว
กลับตัวใช่ค่ะ ก็ตามมาด้วย
ริสราค่ะ
ลูกที่สามค่ะอริสรานะคะกลับตัวมาแล้วก็เป็น สุชยานะคะก็ เริ่มกลับตัวกันมาทีละคนทีละคนค่ะแต่ว่าสำหรับน้องปิยธิดานะคะก็แน่นอนว่าเข้าสู่ห้าเมตรสุดท้ายนะคะแล้วก็ว่ายเข้าแตะเส้นชัยค่ะ เวลาสามนาที
เรียบร้อยค่ะ
ศูนย์ห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะคะสำหรับเวลาของปิยธิดาค่ะ